สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเปลี่ยนโรงพยาบาลประกันสังคมในช่วงกลางปีสามารถทำได้ผ่านแอปพลิเคชัน sso connect ทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ลองมาทำตามกันดูนะครับ เปิดแอปพลิเคชัน sso connect ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนมาที่ด้านล่างเลือกที่คำว่าเปลี่ยนโรงพยาบาลนะครับ อยู่ตรงนี้ให้เราเลือกตรงนี้เข้าไปครับ มันจะมีคำว่าเปลี่ยนประจำปีเนี่ย ตรงนี้เราไม่สามารถเลือกได้เพราะเราจะเปลี่ยนได้เฉพาะช่วงต้นปีนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนกลางปีเนี่ยให้เราเลือกย้ายที่อยู่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับเลือกในส่วนของโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่ทำงาน หรือว่าใกล้กับที่เราพักอาศัยอยู่นะครับ เลือกมาหนึ่งโรงพยาบาลครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนสไลด์มาที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ทำการ check box ในสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดยินยอมครับ เมื่อเพื่อนๆได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ จะมีผลในการเปลี่ยนสถานพยาบาลภายใน สอง วันทำการนะครับ ก็อีก สอง วันเนี่ยให้เพื่อนๆมาดูอัปเดตนะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ แล้วก็สถานพยาบาลใหม่ที่เราจะเริ่มใช้งานเนี่ยใช้ได้วันที่เท่าไหร่ ก็มาดูกันได้เลยครับ อีกผ่านไปอีก สอง วันค่อยมาดูนะ โอเคนะครับ ผ่านไป สอง วันแล้วนะครับ ผมเข้ามาดูนะครับ ของผมถูกเปลี่ยนเรียบร้อยนะ แล้วก็ผมสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้คือวันที่ หนึ่ง เดือน เจ็ด ก็คือของเพื่อนๆอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงไม่ต่างกันมากนัก แต่ก็จะมีอัปเดตเข้ามาดู อันนี้ผมมาดูในเว็บไซต์ครับ